음, 영상을 찍어보네요. <laughs>
รูปคู่ออกมาแล้วนะจ๊ะ แบมเฮา ท่าประจำมาร์คต้วนตัวจริงของจริงไม่ใช้ stand-in ต้องชูสองนิ้วเท่านั้น เออ น่ารัก ไม่ได้รูปคู่ของแบมแล้วที่สำคัญรูปมามันยังไม่สาแก่ใจชอย ก็คือเขาบอกว่าเออในคำไอคำแปลนะเขาบอกว่าเออ ถ้าใครไม่ดู อี พี นี้ก็คือประมาณว่าจะเสียชาติเกิด อันนี้คือแกงกันใช่ไหมอะ แล้วคืออีกอย่างนึงก็คือแบบมาเป็นคลิปเลยจ้ะแก จะมาคลิป ไปไหมไปไหมไปดูคลิปกัน ไปดูคลิปกัน
음, 영상을 찍어보네요. <laughs>
เอาไง
음, 영상을 찍어보 네요.
เอาไงทุกคน พี่มาเขินหรือแบบเขินหรือเราเขิน อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆเมื่อไหร่จะพรุ่งนี้สักทีมันนานมากเลยนะ
음, 영상 을 찍어보 네요.
มันนานมากเลยนะ รอเลยนะคะทุกคนค่ะพรุ่งนี้แบมเฮาส์แบมจิบนะคะ
음,영 상을 찍어보 네요.
อี พี Special อี พี พิเศษนะคะ มาร์คต้วนมาพบกับแบมแบมที่บ้านของแบมแบม
음, 영상을 찍어보네요.
ไม่หมดแล้วตื่นเต้นยังไงอย่าลืมนะคะทุกคน พรุ่งนี้นะจ๊ะ
음, 영상을 찍어보네요. <laughs>